สวัสดีครับ ผมนายธวัชชัยมันชอบ รหัส 61130640382 เลขที่ 24 จากข้อ 24 โฟตอนอิเล็กตรอนของแผ่นโลหะอลูมิเนียม มีพลังงานจลน์สูงสุด 1.3 อิเล็กตรอนโวลต์ และเวิร์กฟังก์ชัน 4.28 อิเล็กตรอนโวลต์ จงหาความยาวคลื่นของโฟตอนที่ตกกระทบ วิธีทำนะครับ จากสมการ E เท่ากับ hf ลบ work function ย้ายสมการ hf เท่ากับ E บวก work function F เท่ากับ c ส่วน lambda เท่ากับ E บวก work function ย้ายข้าง lambda จะเท่ากับ hc ส่วน E บวก work function แทนค่าในสมการนะครับ lambda เท่ากับ hc คือค่าคงที่ มีค่าเท่ากับ 1240 อิเล็กตรอนโวลต์ต่อนาโนเมตร 1240 คูณ 10 ยกกำลังลบ 9 อิเล็กตรอนโวลต์ ส่วนด้วย พลังงาน 1.3 อิเล็กตรอนโวลต์ บวกกับ work function 4.28 อิเล็กตรอนโวลต์ กดเครื่องคิดเลขนะครับ คูณ 10 ยกกำลังลบ 9 ส่วนด้วย 1.3 บวก 4.28 2.22 คูณ 10 ยกกำลังลบ 7 ลบ 7 เมตรนะครับ แปลงเป็นนาโนเมตรจะเท่ากับ 222 นาโนเมตร